โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงยูโรรอบ 8 ทีมสุดท้ายเล่นที่ฮัมบวกนะครับฝรั่งเศสเจอกับโปรตุเกสครับฝรั่งเศสรอบที่แล้วเนี่ยเบียดชนะเบลเยียมมา 1-0 นะครับดีเยเดชองไม่เปลี่ยนทีมแน่ครับประตูไม้เมนยองนะครับเกมรับก็มีคุนเดซาลิบาอูปาเมกาโนแล้วก็แอกนองเดสยืนทางซ้ายนะครับตรงกลางเนี่ยเอ็นโกโลกองเต้เล่นกับชัวมานี่แนวรุกก็นำโดยองตวนกริสมันแล้วก็อุสมันเดมเบเล่โคโลมัวนี่นะครับฮีโร่จากเกมที่แล้วก็น่าจะได้ออกสตาร์ทได้เบียดเหมือนกันนะครับหน้าเป้าคริยันเอ็มบัปเป้ใส่หน้ากากลงเล่นเหมือนเดิมในขณะที่โปรตุเกสครับรอบที่แล้วหืดจับต้องดวลจุดโทษเอาชนะสโลเวเนียมาได้นะครับโรเบโตมาร์ติเนสก็ไม่น่าจะปรับทัพเหมือนกันนะครับฮีโร่อย่างเดียโก้คอสตาเป็นประตูครับเกมรับชัวกันเซโลทางซ้ายเป็นเมนเดสคู่เซนเตอร์ก็เป็นเปเป้กับ ดูเบนดิอาสเหมือนเดิมด้านกลางนำโดยชอปาลินยานะครับมีวิตินยาแบร์นาโดซินวาครับแนวรุกก็บรูโน่เฟอร์นันเดสลาเฟลเลอาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับโดยมีเดียโก้โจต้าเป็นตัวสอดแทรกครับนี่ถือว่าเป็นการ rematch คู่ชิงเมื่อปี 2016 นะครับตอนนั้นถ้ายังจำกันได้โปรตุเกสชนะในการต่อเวลาจากการยิงของเอลแดนะครับก็เจอกันหนล่าสุดก็ในรอบแบ่งกลุ่มยูโรหนนี้แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเสมอกัน 1-1 เมื่อ 3 ปีก่อนในรอบแบ่งกลุ่มแน่นอนก่อนเกมเขาอาจจะมองฝรั่งเศสเหลื่อมนิดๆนะครับจะว่าไปภาพรวม ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับฝรั่งเศสเล่นมา 4 นัดยิงได้ 3 เสีย 1 ส่วนโปรตุเกสยิงได้ 5 เสีย 3 นะครับจาก 4 เกมที่ผ่านมาฝรั่งเศสอาจจะดูเหนือกว่านิดๆแต่ว่าโดยรูปเกมเนี่ยฝรั่งเศสของเดชองก็ไม่ถึงกับไหลลื่นนะครับในขณะที่โปรตุเกสจะว่าไปขุมกำลังแต่ละแดนไม่ได้เป็นรองฝรั่งเศสเลยครับเกมนี้มีโอกาสลากยาวครับดังนั้นถ้ามาทรงนี้ซื้อ 2 มุมดีกว่าครับวัดใจทีมชาติโปรตุเกสพี่เจตมองว่าจะไม่แพ้แน่ใน 90 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์โปรตุเกสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย